สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคลิปคำทำนายตัวโทเค็นนะ ซึ่งเป็นโทเค็นที่มีการโหวตให้ผมทำนายก็มีเอ่อ เอฟ ยู เอส ดี นะ ซึ่งมีคนแจ้งว่าเป็น stable coin ของของเจ้าตัวเนี้ยนะ ของเจ้าตัวเนี้ยก็คือ Farm Farmery เหรอ Farmery นะ หรือ Far อ่านว่าไงเนี่ยผมไม่รู้นะ เออ ปัญหาก็คือตัวโทเค็นตัวนี้เนี่ย ตอนแรกผมก็เข้าใจว่าเป็นอีกตัวหนึ่งใน Coin Market Cap เพราะว่ามันชื่อ เอฟ ยู เอส ดี เหมือนกันนะ นี่ เอฟ ยู เอส ดี นะ ซึ่งเป็น stable coin เหมือนกันอีกนะ ฉะนั้นมันก็เลยงงไงว่าสรุปว่าเป็นตัวไหนนะ ซึ่งอันเนี้ยมันยังไม่มีข้อมูลว่าเกิดเมื่อไหร่ แต่ไอตัวเนี้ยนะ ซึ่งมีลูกศิษย์ที่น่าจะเป็นคนที่โหวตนะนะ เอ่อ แจ้งมาว่าวันเกิดเนี่ย อยู่วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนะ ของปีนี้ เดี๋ยวเราก็ไปดูกัน อันนี้ก็เป็นหน้าตาของตัว เอ่อ เขาเรียกยังไงอ่ะ คือตัวที่จะทำ stable coin อะนะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นทวิตเตอร์เขานะ คุณก็ไปศึกษาข้อมูลเอาเองนะ อันเนี้ย เพราะว่า เอ่อ use case นี่ผมไม่รู้จักนะฮะ เพราะว่าเป็นการโหวตให้ผมทำนาย ผมก็ทำนายตามวันเกิด อันนี้จะเป็นคนละตัวกับอันนี้แต่ชื่อซ้ำกัน อันนี้ก็จะเป็นปัญหานะ คือถ้าโทเค็นหรือเหรียญเนี่ยมันชื่อมันซ้ำกันเนี่ยก็จะสร้างปัญหาแล้ว เพราะว่าจะมีคนสับสนนะ แล้วก็อันนี้นะฮะคือที่อยู่นะฮะที่อยู่ของตัวโทเค็นที่ให้ทำนายก็คือ เอฟ ยู เอส ดี นะ เกิดใน Binance Smart Chain นะ เออมีจำนวนนะ supply อยู่ที่ สามสิบเอ็ด นะ สามสิบเอ็ด ล้านกว่าๆนะฮะ ตอนนี้มีผู้โฮอยู่ เก้าสิบสี่ address นะ อันนี้เป็นข้อมูลเกิดวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน ปี สองพันยี่สิบสอง เกิดไอ้ราศีกันนี่ก็จะมีความเสี่ยงอยู่นิดนึง เพราะว่าอะไร เพราะว่าไอ้คนที่เกิดราศีกันก็ดี หรือเกิดเหรียญที่เกิดราศีกันก็ดีเนี่ย แม้ว่าปีนี้ดาวพฤหัสนะฮะจะเล็งจะเล็งอาทิตย์นะ แต่พอหลังจาก สิบเจ็ด ตุลาหกหกเนี่ยมันจะไม่มีเกณฑ์ไม่ดีอยู่อย่างหนึ่งก็เรียกว่าราหูมันจะเล็งอาทิตย์นะ เราก็ต้องมาดูที่ว่าราหูเขาได้ตำแหน่งใหญ่ด้วยนะ ราหูเขาอยู่ตำแหน่งนี้เนี่ยได้ตำแหน่งราชาโชคนะ ถ้าเกิดหลุดรอดคืออย่างนี้ อย่างกับโทเค็นเนี่ย อย่างกับที่โตตัวโทเค็นเองเนี่ย ถ้าเกิดตอนที่เกิดเนี่ยมีดาวพฤหัสดีใช่ไหม มันก็จะคุ้มโทษได้ แต่ต้องเป็นกรณีที่ราหูทับแล้วดาวพฤหัสเข้ามานะเออฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดวันเกิดของเหรียญเนี่ยเกิดราศีกันเนี่ยก็จะจะเสี่ยงจากราหูหน่อย เพราะว่าหลังวันที่ สิบเจ็ด ตุลาหกหกเนี่ยราหูมันจะเข้าอ่ะ แต่ว่าดาวพฤหัสมันยังคาอยู่นะ ตอนนี้ดาวพฤหัสเนี่ยนะฮะเล็งนะ แล้วก็ทับดาวพฤหัสอันนี้คือเล็งนะ ต้องเป็นเล็งนะ เออเป็นเล็ง เป็นเล็ง เสร็จแล้วไอ้ดาวพฤหัสเล็งเนี่ยนะก็ให้คุณอยู่เหมือนกัน แต่ต้องไปดูพื้นพื้นเดิมของดาวพฤหัสด้วย ถ้าดาวพฤหัสเดิมเนี่ยได้ตำแหน่งดีนะ เวลาเล็งมันก็จะเกิดโชคใหญ่ ดาวพฤหัสเขาเนี่ยได้ตำแหน่งนะฮะเทวีโชคนะซึ่งอยู่ตรงกันข้ามกับราชาโชคนะฮะก็เป็นเทวีโชคแต่ราหูได้ตำแหน่งโตอยู่พอสมควร นะส่วนพระเสาร์ พระเสาร์เขามาอยู่นี่นะได้ตำแหน่งทั่วไป นะมีดาวที่ได้ตำแหน่งดีเนี่ย เอออยู่สามดวงด้วยกันก็มีอาทิตย์นะ มี มีอังคารอังคารเป็นมหาจักรอาทิตย์เป็นมหาอุดนะแล้วก็ราหูนะราหูเป็นราชาโชคมีอยู่สามดวงนอกนั้นก็ได้ตำแหน่งทั่วๆไปอยู่ในระดับกลางๆนะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้ามีตัวราหูตัวใหญ่เนี่ย ราหูตัวนี้จะให้ผลดีเนี่ยก็ต่อเมื่อต้องโคจรมาทับ นี่ดาวเสาร์ตรงนี้นะซึ่งถ้าจะเป็นผลดีในดวงชะตานี้ระยะยาวเนี่ยจะอยู่วันที่ นะฮะยี่สิบสองพฤศจิกายนหกเก้านะถึงสิบมิถุนายนเจ็ดหนึ่งแต่จะต้องผ่านจากราหูเล็งอาทิตย์และทับดาวพฤหัสไปก่อนนะอันนี้สำคัญมาก นะฮะแต่ในช่วงระยะอันสั้นเนี่ย นะตั้งแต่วันที่สิบแปดธันวาคมเนี่ยจนถึงสิบเก้าเมษายนเนี่ยดาวพฤหัสจะให้คุณ ให้คุณแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าดาวพฤหัสเขาได้ตำแหน่งนะฮะเทวีโชคมีกำลังหกสิบนะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยในช่วง ในช่วงก่อนวันที่สิบเก้าเมษายนหกหกเนี่ยก็ต้องอาศัยเกณฑ์นี้นะอาทิตย์ต้องพฤหัสร่วมนะถ้าอาศัยเกณฑ์อาทิตย์ต้องพฤหัสร่วมเนี่ยก็ถือว่าให้ผลดีอยู่พอสมควรแล้วจะไปให้ผลดีอีกครั้งหนึ่งคืออังคารต้องศุกร์นะฮะ สิบห้าสิงหานะหกหกถึงสามตุลาหกหกแล้วหลังจากนั้นมาต้องระวังละนะสิบเจ็ดตุลาหกหกถึงแปดพฤษภาหกแปดได้ราหูเล็งอาทิตย์ถ้าอันนี้ถ้ายึดวันเกิดนี้นะ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนถ้ายึดวันเกิดนี้เพราะว่าอะไรอย่างก็กรณีเทอร่าเนี่ยหรือลูน่าคลาสสิกเนี่ย นะตอนที่ราหูเล็งนี้เขาไม่ได้ว่าใช้ ใช้ดวงของวันเกิดเขาใช้ดวงบริษัทนะใช้ดวงบริษัทฉะนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับดวงบริษัทด้วยถ้าดวงบริษัทเกิดราศีเมษหรือราศีตุลเนี่ยก็จะค้ำกันได้จะค้ำได้ไปปีหนึ่งจะค้ำได้ไปปีหนึ่งก็เหมือนดวงของ Bitkub นะดวงของ Bitkub เนี่ย เออ ถึงแม้ว่าเขาจะเกิดราศีเมษก็จริงอาทิตย์อยู่ในราศีเมษแต่ดวงของคุณท็อปเองเนี่ยเกิดปีสามสาม ปีสามสามเนี่ยเสาร์มันทับราหูอยู่จนถึงวันที่หนึ่งมีนาหกหกแต่มันจะมีช่วงที่ไม่ไม่ค่อยดีอยู่ช่วงหนึ่งคือช่วงวันที่หนึ่งมีนาหกหกไปจนถึงวันที่เอ่อสิบเก้าเมษายนหกหกตอนนั้นมันจะว่าง เรียกว่าช่วงว่างไอ้เกณฑ์ในลักษณะนี้เขาเรียกว่าแก้ใบเหมื่อใบเมากันก็คือ ถ้าดวงดวงบริษัทไม่ดีดวงเจ้าของต้องดีนะถ้าถ้าดวงบริษัทดีดวงเจ้าของไม่ดีไม่เป็นไรมันก็จะถ่วงกันได้แต่ถ้าดวงบริษัทดีดวงเจ้าของดีก็ไปใหญ่เลยก็แปลว่าดีใหญ่ นะมันจะต้องมีดวงหนึ่งนะฮะที่ที่ที่ดีเพื่อถ่วงกันฉะนั้นแล้วเนี่ย ไอ้ตัวตัวไอ้ F เอฟ ยู เอส ดี เนี่ยก็ต้องระมัดระวังหน่อยหลังวันที่สิบเจ็ดตุลาหกหกก็ยังปลอดโปร่งไปอยู่นะจนถึงนู่นนะสิบเจ็ดตุลาหกหกนะก็จะมีช่วงดีตามนี้เลยนะอันนี้คือช่วงดีของเขาอะนะฮะอันนี้สำหรับไอ้ ไอตัวที่จะเอามาเอามาเป็น stable coin นะ ตามที่แจ้งนะในกลุ่มสายกาวนะ ว่าไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยตัวเนี้ยจะเอามาเป็น stable coin แต่ปัญหาก็คือชื่อมันดันผ่าไปซ้ำกับอันเนี้ยเนี่ย ซึ่งเขาก็เป็น stable coin เหมือนกันนะ เออเขาก็เป็น stable coin เหมือนกัน อันนี้ก็ระวังป้องกันการสับสนนิดนึง เพราะว่าถ้าเกิดเหรียญหรือโทเค็นเนี่ยมันเกิดในลักษณะที่ชื่อมันคล้ายๆกันเนี่ยมันจะเกิดการสับสนนะ ก็สืบเนื่องมาจากอันนี้นะรู้สึกว่าจะทำนายไปแล้วไหม เพราะว่าคุ้นคุ้นกับโลโก้เขาเหลือเกินนะ อันนี้ก็ว่ากันไปตามนี้นะ ยังไงก็ศึกษา use case นะ ก็ให้คนที่เขาถือเหรียญนี้เป็นคนอธิบายแล้วกัน เพราะว่าผมไม่มีความรู้นะทำนายให้ตามวันเกิดไอ้วันเกิดนี้ผิดถูกประการใดก็ว่ากันไปตาม chain แต่ถ้ามันมีวันเกิดบริษัทมันจะอีกเรื่องหนึ่งนะ นี่ก็ฝากไว้ให้ให้ให้ลองไปหาข้อมูลดูนะ ก็